สวัสดีครับผมครูในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะครับในวันนี้ครับเราคณะครูผมแล้วก็พี่จันแล้วก็หัวหน้าโครงการครับได้ออกนิเทศนักเรียนในโครงการที่ออกฝึกงานตามสถานประกอบการต่างๆซึ่งที่แรกที่เราจะไปนะครับก็คือที่เสนียนต์ครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับฟังความรู้สึกของพี่ๆในสถานที่ฝึกงานแล้วก็รับฟังความรู้สึกของคนที่อยู่ในนั้นครับว่ามีความคิดเห็นเป็นเช่นไรเกี่ยวกับเด็กในโครงการของเราครับ
เขาเก่งนะ ก็สามร้อยกว่าเจ้าอ่ะ
ครับผม
สามร้อยกว่ารายทั่วประเทศอ่ะ
ค่ะ
สอบแข่งกันนะเขาได้รางวัลห้าหมื่นได้ไปเที่ยวต่างประเทศอาจารย์ ที่มาฝึกงาน
ค่ะ
แล้วทีมงานเขาก็โอเคทุกคนนะ เรียกว่าได้ฝึกจริงๆอ่ะ
ครับผม
ที่นี่มาก็ให้ทำเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาตั้งใจทำงานก็ทำงานต่อได้เราก็รับ ถ้าเขาเขาเป็นเด็กที่ไม่ ไม่เกเรเงี้ยก็รับทำงานได้เลยครับ ก็ยินดีครับยินดี นักศึกษาทุกท่านก็สอบถามกับพี่ๆก็ก็ดีกันเกือบทุกคนเลยที่มา
เจ้าต้นค่ะพี่ต้นนี่ก็เป็นเด็กเก่าของสารพัดช่างนะคะน้อง
อ๋อครับผม
ค่ะใช่ค่ะ เป็นเด็กเก่าสารพัดช่างเหมือนกัน
ก็ตอนนี้เราก็ยังรับอยู่เรื่อยๆนะพนักงาน
งั้นรุ่นรุ่นรุ่นแปดผมขอความอนุเคราะห์อีกรุ่นรุ่นต่อไปด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
ได้
ได้ครับอาจารย์
<laughs> นี่ครูฝึกน่ารักค่ะ
แล้ว ตอนนี้มีมีพวกโซลาร์เซลล์ไหมครับ
แข่งโซลาร์เซลล์เหรอครับเออหรือว่าอบรมเรื่องโซลาร์เซลล์
สมมุติว่า เออมีมีคณะโซลาร์เซลล์ยังครับ
หมายถึงว่า
สมมุติว่าผมจะประกอบการเนี่ยผมอยากทำการค้าเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ย
อ่าครับ
มันมีที่เรียนไหมอ่ะบ้านเรา
เรียนการติดตั้งหรือว่ายังไงครับ
ได้
การติดตั้งตอนนี้ของของวิทยาลัยยังไม่มีหลักสูตรตรงนี้ครับแต่ว่าถ้า ต้องอาทางนี้ต้องการภาค เด็กคนหนึ่งของผมอะผมส่งไปอบรมโซลาร์เซลล์ที่ Engineering ที่กรุงเทพครับแค่นั้นคือคือ ผลิตแล้วก็ประกอบเป็นโซลาร์โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีศูนย์ที่เพชรบุรีนะครับศูนย์
ก็เมื่อสักครู่นี้เราก็ไปที่เสนียนต์ไปแล้วนะครับเราได้พบกับใครครับพี่จัน
อ๋อเป็นเจ้าของกิจการค่ะเป็นเจ้าของเลยเฮีย
เส
อาเสนียนต์
ฮะก็ที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือจะเป็นที่ที่ไหนครับพี่จัน
อาคลินิกเครื่องเย็นค่
ใช่
ครับ
ะ
ครับ
เราได้นัดใครไว้ไหมครับที่เราไปเนี่ย
เราเราไม่ได้นัดใครไว้ครับเราก็
สุ่มเราสุ่มค่ะ
เราโผล่ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่เราจะได้ไปดูดู
เราลุ้นว่าเราไป ไปเจอเด็กที่ทำงานอยู่ที่ที่ร้านหรือว่า
พฤติกรรมเด็ก ข้างนอก
ทำงานอยู่ข้างนอกครับ
ฮะก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มดูครับว่าเราจะเจอเด็กหรือเปล่าหรืออาจจะเจอพี่ๆที่อยู่ในนั้นเราก็จะสอบถามครับว่าพี่ๆที่อยู่ในนั้นรู้สึกอย่างไรกับเด็กที่เข้ามาฝึกงานในสถานประกอบการที่มาจากโครงการของเราบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับไป
ไปกันเลยค่ะ
ครับผม ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คลินิกเย็นนะครับ
คลินิกเครื่องเย็นค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเฮียชัยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกเฮียชัยว่าเด็ก
เรา
อาทิตย์หน้านี้จะฝึกงานเสร็จแล้วนะคะที่นี่ก็จะมีน้ำกับเหน่งสองคนนะคะ
อ่า ครับผม อ่า
ที่มาฝึกงานที่นี่นะคะเอ่ออยากทราบเฮียว่าความรู้สึกที่เด็กมาฝึกงานเป็นไงบ้างคะ
โอ้เด็กก็ เด็กมีปัญหาเนาะ แล้วก็มามา
<laughs>
มากล่อมมาเกลามาขัดกันให้มัน
ค่ะ
เป็นคน
ครับ
นะเป็นทรัพยากรบุคคลที่ให้มีความสำคัญให้เกิดประโยชน์ คนมันสำคัญที่สุดถ้าไม่ได้ไม่ได้การรับการขัดเกลาให้ขึ้นมามันก็ เออมันก็เหมือนผลไม้ไม่ได้คัดอ่ะ ถ้าจะปล่อยเน่าไปก็เป็นภาระสังคมแต่ถ้าช่วยกันได้แล้วเนี่ยมันก็อะไรก็ดีฮะคือต้องต้องใช้ความเข้าใจ แล้วก็ <coughs> เห็นใจ และอะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัย นะนิดนิดนิดหน่อยๆเก็บไปเป็นอารมณ์เพราะคนมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนิ้วยังไม่เท่าเลย นะครับทีนี้เด็กมาฝึกงานอ่ะความน่ารักเด็กก็มีเยอะ นะครับความน่าตีก็มีพอสมควรตามตามวัยของเขาวัยวุฒิเขาคุณวุฒิเขาก็ประมาณนี้ทีนี้ต้องได้รับเอ่อการสอนแล้วก็ อบรมกันอะไรกันก็เป็นช่วงระยะเวลาของเขาทีนี้ก็ต้องที่เจ้าตัวแหละว่าจะคิดได้ขนาดไหน มาสัมผัสแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ด้วยความน่ารักเขาก็มีฮะ สำคัญสุดคือเขาก็มาเช้าตรงเวลาหน้าที่รู้เวลาหน้าที่แต่กลับก็บอกเฮียครับผมรีบกลับนะครับทำกับข้าวให้เพื่อนให้เพื่อนกินในกลุ่ม
อ๋อมีเวรค่ะมีเวร
มีเวรเขามีเวรเออเวรครัว
เป็นเวรครัวแบ่งแบ่งเวรครัวทำ
ก็ยังแซวเลยว่าทำไปแล้วนี่กินกันได้หรือเปล่าวะ อะไรเงี้ยบอกโอ้ยอร่อยครับอ่าโอเค นั่นแหละก็ส่วนดื้อๆก็มีมั่งนะดื้อๆมั่งก็มีตามตามเขาแหละฮะด้วยด้วยบางวันของคนเรานะบางวันก็เหนื่อยๆบางทีก็เบื่อๆขี้เกียจขี้เกียจมันก็มีเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ว่าเรื่องของ กำ <coughs> หนดเวลาเวลาเด็กมาฝึกแล้วนะอยากจะฝากนะฮะท่านผอ.นะครับช่วย เอ่อทำตารางสโคปงานให้หน่อยว่า เอ่อในช่วงที่เขาต้องไปอบรมมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยช่วยแจ้งให้กับสถานที่ประกอบการหลายหลายที่ไม่ใช่เฉพาะผมที่ผมที่เดียวนะหลายๆที่ให้รู้พร้อมกันเพราะว่าบางที เอ่อพอมาอยู่ร่วมแล้วเนี่ยมันเราก็มีการจัดงานว่าไปไหนไปไหนที่เอาเข้าไป ปรากฏว่าจู่ๆมาอันนี้ลานะครับต้องไปไปฝึกนู่นฝึกนี่อะไรเงี้ยซึ่งทางเราไม่รู้อยากจะให้ช่วยผู้เกี่ยวข้องฝากเรื่องตรงนี้ถึงกับท่านผอ.หรือหรือทั้งหมดนะฮะให้จัดจัดตารางมาให้กับสถานที่ประกอบการรายอื่นด้วยเขาจะได้รู้ว่าเออมีการวางแผนมา ไม่ใช่ว่าเอาวันนี้จะหยุดอ้าวเราไม่รู้ล่วงหน้าเลยเหรออะไรเงี้ยนะฮะเราเองเราก็ต้องรู้ระเบียบไม่งั้นคนมันขาดเราเติมคนไม่ทันครับพอเติมไม่ทันทุกอย่างมันก็เลื่อนไปหมดเป็นโรคเลื่อนเสียเสียเวลาเสียอย่างนัดเอาไว้แล้วเนี่ยคือผิดหมดก็มีแค่นี้ฮะในส่วนของสารพัดช่างที่ส่งเด็กมาให้ให้ก็ เออก็มีความน่ารักโดยอาจารย์ก็ส่งเด็กมาก็ป้อนมาให้ก็บอกทุกอย่างให้มาอาจารย์ก็ช่วยช่วยกันทุกคนช่วยกันแม้ท่านรองอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาดูมาอะไรว่าเออนะตรงไหนช่วยกันได้บ้างนะทางเรายินดีนะเด็กมีมาก็ยินดีที่จะดูแลช่วยกันดูแลเหมือนผู้ปกครองครับเพราะว่าบางทีเขาขาด แต่ถ้ามาเติมได้ก็ช่วยกันเติมนะถึงเวลาเดี๋ยวมันก็หมดเวลาไป นะครับเขาเขาอยากอยู่กับเราเขาก็อยู่ถ้าเขามีไปที่ไหนได้เขาก็ไปน้อยเขาได้เคยทำ นะได้เคยทำแล้วแต่เขาจะทำต่อไหมนั่นเรื่องอนาคตของเขาแหละนะฮะก็ฝากไว้แค่นี้ครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราก็ไปที่คลินิกเครื่องเย็นกันมาครับ ก็เดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือ
พรนุภาพครับ
พรนุภาพ
สาขาไหนครับ
สาขาท่ายางครับกับ
ท่ายางกระชะอำค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆนั่งรถไปเรื่อยๆตอนนี้แอร์ก็เย็นมาก อาจจะมีการหลับในรถครับ ครับ โอเคไปกัน
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับครูแจ็คครับ
พรนุภาพสาขาท่ายางค่ะนะคะแล้วก็ยังอยู่กับพี่ลินนะคะเป็นครูฝึกของ โก๊ะนะคะ พี่ลินคะตอนนี้น้องอาทิตย์หน้าเนี่ยน้องฝึกเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่เริ่มรับจนถึงจะจบแล้วเนี่ยค่ะความรู้สึก
ก็ความรู้สึกก็โอเคครับก็เหมือนน้องรักคนหนึ่งนะครับไม่ต้องใช้อะไรเห็นอะไรทำหมด นะครับ ก็ที่สำคัญก็ดูแล เอาใจการทำงานมากนะครับเห็นรถเข้ามารับรถรับลูกค้าคุยคุยลูกค้าลูกค้าโอเค ครับถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็ถ้ามันขาดความกล้าก็จะให้ผู้จัดการ
งั้นต่อไปเรามาดูอ่ามาฟังความรู้สึกจากรุ่นพี่จากสถาบันเดียวกันครับ
รุ่นพี่ เป็นยังไง
ก็ดีครับผม นี่ก็เรื่องการทำงานอะไรมาอย่างนี้ก็ดีครับผม ว่าอันนี้ก็ฝากน้องๆที่ว่าจะเข้ามาเรียนสารพัดช่างนะครับ ก็แนะนำให้เข้ามานะครับผม รับรองว่า มีอาชีพมีฝีมือแน่นอนครับผม
ความรู้ติดตัว
นะคะมีครูฝึกอย่างพี่ลินนะคะค่ะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อพรนุภาพสาขา
สาขา
ชะอำนะคะสาขาชะอำ
จามครับ
เราเคยมาแล้วแล้วรอบนึงเนาะอันนี้
แต่ผมไม่ผมไม่ได้มีโอกาสมาครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยเด็กจะฝึกงาน
อ่าสัปดาห์สุดท้ายครับ
เสร็จเสร็จสิ้นเป็นการในการฝึกงานนะคะเราอยากถามครูฝึกนะคะน้องสตาร์ทใช่ไหมคะอ่าว่ามีความประทับใจยังไงกับเด็กตั้งแต่ต้นจนจบอะค่ะ
ก็ นิสัยดีครับ ตัวดีขยันตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายเลย ไม่มีอะไรมากครับก็นิสัยดีอยู่แล้วครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าน้องมาสมัครงาน
ก็ตอนน่าจะรับเลยครับเพราะว่าฝึกจบที่นี่ก็รับต่อต่ออยู่แล้วอ่า
ไว้เผื่อรุ่นน้องด้วยเนาะอ่า
ฝีมือในการทำงานเป็นไงบ้างครับ
ขยันเลยครับ
มีการพัฒนาไหมคะ
จะได้ครับ อ่ามีครับพื้นฐานโอเคเลยครับ
อ่าการมาปฏิบัติงานมีการตรงต่อเวลาหรือมีอะไรไหมครับ
ตรงครับตรงมาเช้าทุกวันไม่มีสายเลยอ่า
อืม
ขยันเลย
โอเคไว้เผื่อ
ครับ
ไว้เผื่อรุ่นหน้านะเราส่งมาฝึกงานอีกนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ